สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหน้าต่างเหล็กดัดบานเปิดค่ะ หน้าต่างเหล็กดัดบานเปิดชั้นสองเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการงานเหล็กดัดกันขโมย ฉุกเฉิน ไฟไหม้ ปีนออกไปล้างคอมเพรสเซอร์แอร์ ห้องหลังนี้พิเศษนิดนึงค่ะ เขามีระเบียงอยู่ด้านนอก แต่ห้องนี้ไม่มีประตูสำหรับเดินออกระเบียง ดังนั้นการติดเหล็กดัด จะต้องติดเหล็กดัดให้สามารถเปิดเพื่อปีนออกไปล้างคอมเพรสเซอร์แอร์ได้ ฉุกเฉินไฟไหม้ การติดตั้งเหล็กดัดจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นกรอบเหล็กดัด กรอบเต็มแบบนี้ มีบานมูด เปิดได้แบบนี้ มีกรล็อกให้เหมือนในรูปเลยนะคะ มุ้งลวดจะอยู่ด้านใน เพราะกระจกอลูมิเนียมหน้าต่าง มีรางเดี่ยวมุ้งอยู่แล้ว ดังนั้นลูกค้าที่ติดตั้งมุ้งลวดพร้อมเหล็กดัด จะต้องใส่ไปแบบนี้เลย เปิดได้แบบนี้ หรือเราเลื่อนมุ้งลวดซ้ายขวา แต่เหล็กดัดเราล็อกอยู่ อันนี้เราล็อกนะคะ มุ้งลวดเราก็เลื่อนได้ปกตินะคะ หน้าต่างกระจกอลูมิเนียม เราก็เปิดได้ปกติ ไม่ติดมือจับไม่ติดมือล็อกนะคะ เราสามารถใช้มือล้วงเปิดได้แบบปกติเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหางานเหล็กดัดชั้นสอง แต่กังวลเรื่องการใช้งานในอนาคต อยากให้งานของทางร้านเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหางานเหล็กดัดกันโจรกันขโมยกันจริงๆนะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวหน้าต่างเหล็กดัดพร้อมมุ้งลวดบานเปิด เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ